สวัสดีค่ะคุณจูน อยากรู้ว่าตอนเที่ยงนี้ จะมีใครไม่ไม่ อู้งานนะคะเขาเขาไม่เรียกว่าอู้งานสิ พักกลางวันใช่ไหม โอ้ มีคนพักกลางวันแล้วเล่น TikTok เยอะนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เขาถามว่ามาเวลานี้ทำไม <laughs> มาให้โดนบ่นครับ <laughs> เพิ่งตื่น ใช่ จริงๆตื่นแล้วนะคะ แต่ว่านอนทำงานไปเรื่อยๆ อะไรใหม่ๆ เจอแบบงง ชอบเซอร์ไพรส์ค่ะ กินยายังนะ ยังเลยค่ะ แต่ว่ากินเยอะมากเมื่อวานอ้วนมากเครียดเลย พอแล้ว มาให้กำลังใจนะคะ มาแป๊บเดียวนะคะ จะมาให้กำลังใจนะคะว่าทุกคนทำงานสู้ๆนะคะ <laughs> เครียดเหมือนลุงทำไมล่ะ เดี๋ยวอีกห้านาทีก็จะลงเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนต้องไปทำงานต่อ เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวนะคะ กลัวอ้วนเสื้อคอย้วย signature ไม่อันนี้เป็นแบบคอวีเออแต่มันก็ย้วยนิดนึง <laughs> แต่หนูนอนไม่เดี๋ยวหนูก็ลุกไปทำงานหนูมันนอนพักค่ะ พักเที่ยงค่ะเขาเรียกว่าพักเที่ยง ตอนกินไม่เครียดตอนเราจะเครียดใช่ เหงาจัง คุณแพมถามว่ามีวิธีดูแลผิวยังไงคะ ก็เอาจริงๆก็ทาครีมค่ะ แล้วก็คือมีเข้าคลินิกบ้าง แต่ว่าวิมว่าคลินิกก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นทาครีมอะ work ที่สุดนะ หาครีมที่เข้ากับผิวเราค่ะ แล้วก็ทา ใช่ พี่องค์ชายมันไม่ขึ้นแชทเลยค่ะ พี่ส่งที่อยู่ให้พี่ธนูได้ไหมคะ <laughs> โดนดุแน่ทำไมอะคะ รูปหนูใส่ก่อนไม่ทุกคนคือหนูตลก มันเป็นแบบรูปติดบัตรแล้วหนูก็เอาไว้ล้อแต่ไม่ได้เอาออกมานานแล้วค่ะ ก็เอาไปเก็บไป มันคว่ำอยู่จริง เพิ่งนึกได้ไงเมื่อวานลืมไปแล้วว่ามี พูดให้พี่ธนูเท่ากับผู้จัดการจริงเป็นทุกอย่างให้หนูแล้ว If you want to talk to me, talk to พี่ธนู วันนี้หยุดเหรอ ไม่หยุดค่ะ แต่ว่า work from home แต่อวบนะในรูปลุง ได้รับเสื้อแล้ว พี่โตโต้ใส่มาอวดเร็ว ทุกคนถ้าสมมติว่า วันหนึ่งหนูไม่ได้สนิทกับคุณลุงแล้ว ทุกคนจะยังอยู่กับหนูไหมเนี่ย กินอะไรหรือยัง ยังเลยค่ะ อ๋อได้รับแล้วเหรอคะพี่องชาย พี่แจ็คบอกอยู่ พี่แจ็คนี่คือคนแรกๆเลยนะเนี่ย <laughs> Last man standing น่ารักที่สุด ถามเล่นๆเป็นงั้นแหละ ทุกคนต้องไปทำงานแล้วหรือเปล่าคะ กินข้าวกันหรือยัง อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ไอซ์แต่ว่าเดี๋ยวหนูลงแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเมื่อยนิ้ว เอานิ้วไปกดทำงานเถอะ เอากินแล้ว <coughs> กินอะไรกันหนูว่าหนูจะกลับมากินสุกี้แล้วเพราะว่าหนูกินขนมแหลกมาหลายวัน <laughs> ไม่สบายนะคะ น้ำมูกไหล อ๋อรอบนี้ลืมแจ้งเลขพัสดุเหรอคะ ไม่รู้เลยอ่ะ หนูไม่ได้คุยกับทางทีมงานเลยนะคะ ตอนดึกจะมาไลฟ์อีกไหม น่าจะมานะคะ เสื้อลายสวยมากนะ สั่ง สอง เอ็กซ์ แอล oversize สวยมาก จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ตอนดึกมาอีกนะ ได้ที ทำคลิปเค้กคนดูเยอะจัง จริง หรือว่าหนูทำคลิปทำอาหารดี <laughs> เหมือนคนจะชอบ แบบคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงด้วยนะ เขาบอกอยากกิน ชุดเหมือนอยู่โรงพยาบาล อ๋อมันสีเขียวๆใช่ ทำเลย ได้ค่ะ ลุงรู้ไหมว่าไม่สบาย รู้ค่ะ เมื่อวานเขาถามอยู่ แต่ว่า หนูก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ลงรูปไอจีงานตอนไหนรอดู เดี๋ยวลงเย็นนี้แล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆเขาจะให้ลงเมื่อวาน แต่ว่าเขาส่งรูปมาช้านะคะ เขาเลือกรูปให้หนูหมดเลย ทำไมหน้าเค้กต้องเป็นมะยงชิด อร่อยอะ ไม่รู้คุณลุงเขาชอบไม่ใช่หรอ เสื้อคอย้วย เออ หนูขายเสื้อคอย้วยไหม ไม่ต้องมีลายอะไรเลยอะ คอย้วยอย่างเดียว <laughs> แล้วคือโรงงานงง พี่คะ อยากสั่งผลิตเสื้อคอย้วยค่ะ ไม่ยุ่งห่าง ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก <laughs> มันคงจะดีสักกว่า อืม หนูติดพวกพี่ๆไหมเนี่ย ดูสิ พักกลางวันแล้วมาไลฟ์เนี่ย เด็กติดคุณแล้ว เด็กคนนี้ติดคุณแล้ว ไปทำงานก่อนนะครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูลงเลยดีกว่า พี่ๆเขาจะได้พักก่อนไปทำงาน เดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์ให้เย็นนี้ค่ะพี่องค์ชาย รอแบบมีคนเพิ่มก่อน ขอบคุณนะคะ แวะมา แวะมาพักกลางวันไง ต้องลงไว ได้ บ๊ายบายค่ะพี่ๆมั่วมั่วมั่วเจอกันนะจ๊ะ เจอกันนะจ๊ะ